สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไก่กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหมูก็คล้ายๆกันนะคะ ก็แตกต่างกันที่แค่ใช้กระดูกเล้งของหมูหรือว่าโครงไก่เองนะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมตำ กระเทียมตำแล้วก็ รากผักชีนะคะ รากผักชีก็ทุบๆซะหน่อย นะคะ แล้วก็ผักตามที่เรามีนะคะ กะหล่ำปี แครอท ถ้ามีหัวไชเท้าก็ใส่หัวไชเท้าได้นะคะ น้ำซุปจะได้หวานๆ แล้วก็หอมใหญ่ หัวหอมใหญ่นะคะ ใส่ให้น้ำซุปหวาน ค่ะ แล้วก็ โครงไก่นะคะ โครงไก่ก็ใส่ไป ถ้าทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก็ใส่กระดูกหมูเล้งนะคะ ถ้าใครอยากเอ่อทำน้ำซุปนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะเอาโครงไก่นะคะ ไปต้มในหม้อแรงดันสูงนะคะ เพื่อให้โครงไก่เปื่อย พอโครงไก่เปื่อยเสร็จเขาก็จะตำนะคะ ตำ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  แล้วก็เอามาต้มแบบนี้ค่ะ เวลาจะทานเขาก็จะกรองสองครั้งนะคะ น้ำซุปก็จะเป็นสีสีขาวเลยนะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะทำแบบไหน ค่ะ ก็เดี๋ยวจะ มาใส่น้ำตาลกรวดนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ ปรุงไม่ต้องมากอะไร ใส่เกลือเสร็จแล้วก็เราก็จะใส่ ผงปรุง ผงปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผงปรุง อันนี้ก็จะใช้เป็นเนี่ยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็ใส่ไปสัก สักนิดนึง สักช้อนหนึ่งอะค่ะ ใส่ไป โอเค เท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะต้มไปสักสามสิบนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ ใส่พริกไทยเม็ดลงไป ค่ะ ความหวานของน้ำซุปก็เริ่มออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ก็ ถ้าอยากทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกก็จะใส่ส่วนอกนะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบฉีกเราจะใช้หั่นเอานะคะ ก็ ใช้ส่วนสะโพกนะคะ เขาก็จะนุ่ม ก็ใส่ลงไปต้มนะคะ สิบห้านาทีนะคะ เขาก็จะสุกกำลังพอดีค่ะ ค่ะก็ ไก่ของเรานะคะก็สุกแล้วนะคะ ก็ ตักขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปหั่นเป็นเป็นชิ้นนะคะ ส่วนน้ำซุปเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปกรองด้วยตะแกรงนะคะ น้ำซุปเขาจะได้ใสๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ กระเทียมเจียวกับกากหมูนะคะ ก็ใส่ไปเลย เยอะๆจะได้หอมๆ ใส่เนี่ยค่ะ ตั้งฉ่ายลงไป นิดหน่อย ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี สุดท้ายก็จะใส่พริกไทย อ่ะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำ ถ้าเป็นของเด็กๆก็ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ ใส่น้ำซุปอย่างเดียวก็พอ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกัน